คนที่มีปัญหาเกี่ยวกับข้อเข่าแต่อยากออกกำลังกายแบบไร้แรงกระแทก นี่เลยครับ เครื่องเดินวงรีรุ่น E หนึ่งเก้าศูนย์ จากแบรนด์ IRONTEC ระบบแรงต้าน Magnetic and Air Resistance ให้ feel การเดินได้สมจริงไร้แรงกระแทกต่อข้อเข่า จุดเด่นสำคัญของเครื่องนี้คือดีไซน์จานล้อด้านหน้าที่ยกระดับ เพื่อเพิ่มความยาวของระยะก้าวให้กับเครื่อง ดีไซน์ของ E หนึ่งเก้าศูนย์ จะประหยัดพื้นที่ได้มาก ถ้าเทียบกับรุ่นทั่วไปที่มีระยะก้าวเท่าๆกัน และตัวฐานออกแบบมาเป็นรูปทรงตัว H ที่กระจายน้ำหนักได้ดี ทำให้เดินได้อย่างมั่นคง ไม่โยกเยก บวกกับโครงสร้างที่แข็งแรงทำให้รับน้ำหนักได้ถึง หนึ่งร้อยสามสิบ กิโลกรัมเลยครับ อยากได้ feel การเดินที่สมจริงไร้แรงกระแทกและประหยัดพื้นที่ ต้องนี่เลย E หนึ่งเก้าศูนย์ เครื่องเดินวงรีแบรนด์ IRONTEC